ยังคงอยู่กับการแข่งขันมาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิดกับโจทย์เพลงสากลนะคะแหมน้องๆแต่ละคนนี่มีแฟนคลับมาเชียร์กันเยอะจริงๆ ซึ่งเมื่อวานก็ผ่านไปกับผลงานของน้องแจ็คกี้ วันนี้น้องลูกตาลจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนไปติดตามด้านในคอนเสิร์ตเลยค่ะ
ป้ายไฟเริ่มมากันเยอะขึ้นนะครับมาเรื่อยๆทุกสัปดาห์แม่ภูมิใจแทนน้องๆจริงๆมีแฟนคลับกันแล้ว และสำหรับนักร้องคนต่อไปนะครับสร้างผลงานมาค่อนข้างดีครับวันนี้เขาจะทำได้ดีขนาดไหนมาพบกับเขาเลยดีกว่า M7 น้องลูกตาลครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน
วันนี้เรามาที่พัทยานะครับเอ่อ่
ใช
แร่องุ่นซิลเวอร์เลค
แล้วตื่นเต้นไหมคะขึ้นเวทีแล้วทำยังไงอะคะถ้าตื่นเต้น
ทำอะไรไม่ได้ก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นถือว่าดีตื่นเต้นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เรามีพลังที่โอเคฉันตื่นเต้นแสดงว่างานนี้ฉันจะต้องทำให้ดีฉันจะต้องออกไปมอบความสุขให้พอ
ก่อนอื่นก็ต้องรู้สึกดีใจก่อนค่ะ เพราะว่าแบบมันจะคือมันไม่ใช่แบบว่าทุกคนอะที่จะได้แบบว่ามาหลังเวที แล้วก็ได้มาคุยกับพี่เบนก่อนที่จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบเออเขาเป็น professional จริงๆ คือจากสังเกตเนี่ยพี่เบนเขาจะแบบว่าค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอะค่ะ คือแบบแต่ละเพลงที่เขาจะร้องอะเขาจะไม่ใช่แบบว่า ร้อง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 แล้วก็จบอะไรเงี้ย คือเขาจะมีการคุยกับคนดูแบบบิวอารมณ์ก่อนว่าเออเพลงนี้ฉันจะร้องแบบนี้นะอะไรเงี้ย คือแบบทุกๆอย่างมันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอออกตัวนะครับว่าผมรู้สึก เขินนิดนึงนะครับที่ที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตวันนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีผลงานอะไร ออกมา ให้ทุกท่านได้ติดตามนานพอสมควรนะครับก็วันนี้ก็ฟังเพลงเก่าๆของผมไปนะครับ
คงเป็นเรื่องของ feeling feeling อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออเราควรที่จะแบบแคร์คนดูให้มากๆพยายามที่จะส่งให้ถึงให้คนดูแบบว่า รับรู้สารในสิ่งที่เราส่งไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบความตื่นเต้นอะไรเงี้ยพี่เบนบอกหลังเวทีว่าแบบเออทุกคนมีความตื่นเต้นหมดเวลาจะขึ้นเวทีแต่ว่าคือเราจะควบคุมมันได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาบอกว่ามันก็เป็นข้อดีมันทำให้เราแบบ active ใช่ไหมคะก็อยากจะบอกพี่เบนว่าพี่เบนเก่งจริงๆค่ะแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้พี่เบนมาเป็นโค้ชค่ะแล้วก็จะทำโชว์ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ก็สำหรับเพลงสากลจริงๆแล้วก็มีมีเยอะมากตอนแรกลูกตาลก็จะเลือกเพลง I Believe ของทาทาของสัปดาห์แดนซ์นะครับถ้าจะร้องเอาสนุกอ่ะพี่เบนเชื่อว่าลูกตาลทำได้ดีแต่นี่มันคือนี่มันคือการแข่งขัน Bleeding Love นะครับของ Leona Lewis เพลงเพราะพอขึ้นมาปุ๊บเพราะเลย ดูน่ารัก มีความเป็นดีว่ามากขึ้นในตัวสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ลูกตาลจะปล่อยของอยากให้น้องมีมีความคิดสร้างสรรค์ในในการทำงานก็พยายามที่จะแนะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่พอลมไม่พอเราควรจะไปแอบหายใจตรงไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าพวกลูกเล่นพวกลีลาว่าเขาจะไปสะบัดเสียงไปอะไรยังไงตรงไหนเนี่ยก็อยากให้เขาไปไปคิดค้นด้วยตัวเองก็พี่เบนเชื่อว่าลูกตาลก็จะทำได้ดีตามมาตรฐานลูกตาลอยู่แล้ว
พี่ลูกตาลเป็นไงบ้างพี่เบนว่า
ก็เครียดพี่เบนดูนิดนึงเขาอยากทำให้เราทำแบบดีขึ้นไปอีกอ่ะเออเขาก็แบบมีมาตรฐานของเขาใช่ไหมเครียดนะเครียดมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเครียด
อืมใช่
มั่นใจตัวเอง มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนที่พี่เบนเชื่อ เชื่อมั่นในตัวลูกตาลมาก ถึงแม้ว่ามันจะผิดผิดพลาดถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ถึงแม้จะ หลุดอะไร ทำด้วยความสุข ให้ให้ทุกคนเห็นว่าเรามีความสุขในการร้องเพลง ปล่อยตัวเองฟรีอ้าปากเยอะๆ สู้
เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาลครับ มาพบกับเขาเลยดีกว่า เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาลครับ
Closer from love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, and it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. Ooh, but something happened for the very first time with you. My heart melted to the ground, found something true. And everyone's looking round, thinking I'm going crazy. Ooh, eh. But I don't care what you say, I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the pain that I keep on closing. You cut me open and I keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, keep, keep bleeding, love. You cut me open. Ooh, trying hard not to hear, but the talk so loud. The prison sounds fill my ears, try to fill me with doubt. Yet I know that the goal is to keep me from falling. Oh, the distance like the but is like the is your embrace. And in this world of loneliness, I see your face. Yet everyone around me thinks that I'm going crazy. Maybe, maybe, but I don't care what you say. I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the pain that I keep on closing. You cut me open and I keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, keep, keep bleeding, love. You cut me open, oh, and it's raining out of me. Oh, they find it hard to believe I'll be wearing these scars for everyone to see. I don't care what you say, I'm in love with you. They Try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the pain that I keep on closing. You cut me open and I You cut me open and I I keep. Ooh, you cut me open and I keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, keep, keep bleeding, love.
ว้าว เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาลนะครับ สาวน้อยจากรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ ว้าว เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาลนะครับ สาวน้อยจากรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ พี่เบนครับ ยิ้มอย่างนี้นี่ภูมิใจหรือยังไม่ภูมิใจครับ ร้องไห้เลยเหรอครับ โอ้โห ขนาดนั้นเลย I love you นี่พี่เบนบอก I love you
Love you too ค่ะ
โอ้โห นี่เขารักกันจริงๆ แล้วเวลาเขาถ่ายรูปคู่กันเหมือนพ่อกับลูกไม่มีผิดเลย เอ้ามาฟังคณะกรรมการของเราดีกว่า เริ่มจากพี่ปังครับ
เพลงนี้เนี่ยนะครับฟังดูเผินๆเหมือนกับไม่ยาก แต่นั่งตั้งใจฟังจริงๆแล้วร้องยากมากมีกับดักอยู่หลายที่นะครับผมเช่นเสียงหลบเสียงจริงเสียงหลบเสียงจริงแล้วก็ต้องแบ่งท่อนหายใจให้ถูกโดยเฉพาะท่อน interlude เนี่ยนะครับซับซ้อนซึ่งถือว่าทำได้ขนาดนี้เก่งมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีเพี้ยนบ้างนะครับแต่ว่าโชว์นี้ทำทำได้ดีมาก
มาที่คุณอินครับ
จริงๆแล้วพี่จะบอกความจริงให้ว่าพี่ แอบเชียร์ลูกตาลตั้งแต่ตอนสอน ในห้องสอนแล้ว แล้วพี่ก็รู้สึกว่า ลูกตาลร้องเพลงมาเรียบๆร้องทุกเพลงที่ลูกตาลร้องดีหมด เวลาที่เราเจอกันแต่มันอยู่อย่างนี้ตลอด อยู่เรียบๆตลอดแต่วันนี้เพลงนี้ถ้าถามว่าพัฒนาการพัฒนาของลูกตาลพี่ว่าขึ้นไป พี่ให้การพัฒนาไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
นะ แล้วก็พี่อยากฝากหนึ่งหนึ่งเรื่องที่ที่ลูกตาลขาดและเติมได้ ไปหา เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิวดำนักร้องผิวดำนิโกรร่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเหมือนเราเนี่ยเราเลยนะ เหมือนเราเขาร้องไม่มีอาการเหนื่อยเลยนะแล้วก็กรุ๊ปเขาแบบ มันจะมีลูกแบบเนี้ยลูกตาลขาดลูกนี้ให้พี่เบนสอนกันได้ลูกแบบ หา YouTube ดูหรืออะไรดูลูกตาลจะ perfect เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ไก่ครับ
เอ่อสำหรับวันนี้นะครับ เป๊ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
การแสดงออกของน้องแบบชัดเจนมาก แล้วก็ดูแล้วเพลินแล้วก็สนุก แล้วถ่ายทอดอารมณ์ได้แบบคล้อยตามเลยอะ่ะ แล้วลีลานะอ้วนๆขนาดนี้ไม่ยังพลิ้วเลยนะอืมใครจะเชื่อ พี่มีความรู้สึกว่าหนูมั่นใจกับเพลงนี้มากนะ
ขอบคุณครับพี่ไก่ครับ พี่แตงเลยครับ
สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีนักร้องที่โดดเด่น กว่าคนอื่นสามท่านนะครับคะแนนจริงๆไม่ได้โดดเด่นกว่ากันมากหรอกเพราะฉะนั้นน้องๆที่ที่ร้องเพลงที่กำลังแข่งขันอยู่อย่าไปปริวิตก อย่าไปแบบว่าหนักใจนะครับอย่างน้องลูกตาลวันนี้ก็ทำได้ได้ดีขึ้นนะครับพี่อยากอยากสะกิดตรงนี้นะครับว่าปกติแล้วไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่ร่างสันทัดเนี่ย มักจะเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนที่แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นน้องลูกตาลก็เป็นคนที่อารมณ์ดีแบบนั้นเนี่ยพยายามเวลาเราร้องเพลงพยายามใช้อารมณ์แบบนั้นออกมาร้องเพลงเอาเทคนิคของพี่เบนแล้วก็ความอารมณ์ดีของเราใส่เข้าไปพร้อมๆกันนะน้องลูกตาลจะมีโอกาสในวันต่อๆไปอีกมากทีเดียวครับ
ขอบพระคุณครับพี่แตงครับ คุณรัตเกล้าครับ
พี่ดีใจที่ การรอคอยของพี่สิ้นสุดลงสักที
ขอบคุณมาก
จริงๆ เพราะว่า ลูกตาลมีทุกอย่างในตัว มีพลังเสียง มีแก้วเสียง มีคือพร้อมที่จะถ่ายทอดสื่อสารให้คนดู แต่ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่นั่งรอว่า ลูกตาลมีความสุขกับสิ่งที่ทำหรือเปล่า แต่วันนี้ เพลงที่ลูกตาลร้อง ลูกตาลเข้าใจมันเป็นอย่างดี แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่รู้สึกว่ากำแพง กำลังเริ่มทลายลงแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
รักเธอชอบเธออย่าลืมนะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ เอ็ม เจ็ด นะครับส่งมาที่ สี่แปดสามแปดหกหกหก นะครับโหวตกันได้ทุกเครือข่ายนะครับแต่ถ้าเป็น True Move H สาม จี Plus แน่นอนหนึ่งครั้งสองโหวตทันทีอย่าลืมครับโหวตให้เธอด้วยครับ เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาล
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเป็นไงมั่ง จำความรู้สึกนี้เอาไว้แล้วเอาไว้ใช้กับตัวเอง นี่มันเพิ่งอิฐแรกๆที่มันเพิ่งจะ
อย่างซ้อมหรืออะไรเวลาที่มันยังไม่ได้อยู่บนเวทีน้องก็ยังติด
สลายออกไปความรู้สึกข้างใน มันหลุดออกมาจากโลกที่ทุกคนกำลังค้นหาฉันอยู่อ่ะ
หลังโก่งแล้วก็ ยืนเล็กเหมือนยิ่งอยู่กับพัดด้วยก็จะยิ่งแบบ
มันมีที่ตัวเองบอกว่าทำสุดแล้ว
นี่พัดซึ่งเพลงนี้จะต้องกำจัดออกไปสั่งการบ้านโหดให้ไปนอนคว่ำซ้อม
ที่คนอื่นเขาเห็นว่ามันมีอีกแล้วมันมีจริงๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ย
ให้ทำท่าเหมือนวิดพื้นอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้น้องมีแรงแล้วก็น้องซ้อมไม่ย้วยเหมือนเดิมพัดเองก็ผ่านบทเรียนนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นน้องก็ทำได้
มีความสุขกับการร้องเพลง เดียว ยังทำดีมาก
เพลงนี้
นักร้องคนต่อไปนะครับเธอก็ผ่านการเป็นนักร้องที่โดดเด่นมาถึงสองสัปดาห์ติดกันแล้วนะครับสัปดาห์นี้เธอจะทำได้หรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกัน มาพบกับเธอเลยดีกว่านะครับ เอ็ม สี่ น้องไหมครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามผลงานน้องๆอีกหกคนที่เหลือพร้อมลุ้นไปด้วยกันว่าใครจะทำผลงานโดดเด่นที่สุดในโจทย์เพลงสากลกับมาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิด
The bottom of my broken heart.
She's who always seems so happy in the crowds.
I will survive.
ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับบริษัททีวีทันเดอร์ขอเชิญทุกท่านพบกับมาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิดรอบตัดสิน ใครจะได้รับการตัดสินให้เป็นผู้ชนะ ในวันที่ สี่ สิงหาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะ ติดต่อรับบัตรเข้าชมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เข้าชมฟรี เตรียมพบกับการแข่งขันที่เปิดโอกาสให้น้องๆอายุระหว่าง เก้าถึงสิบสี่ ปี ได้มาโชว์ความสามารถในการร้องเพลงทั้งลูกทุ่งและสตริง สนใจสมัครเข้าแข่งขันสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ต่อ สอง สอง ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาสเตอร์คีย์ทีวี สาม